รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนโดย บริษัทช่อลดาคอฟฟี่ จำหน่ายแฟรนไชส์กาแฟสด และเมล็ดกาแฟสด พร้อมอุปกรณ์ชากาแฟทุกชนิด ต้องการเปิดร้านกาแฟสดต้องช่อลดาคอฟฟี่ หอมเข้มโดนใจ สนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า สอง สี่ เจ็ด
สวัสดีครับ ผมพัชช่อลดาคอฟฟี่นะครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทช่อลดาคอฟฟี่นะครับ ที่บริษัทนี้จำหน่ายแฟรนไชส์กาแฟสดนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเปิดร้านกาแฟสด ชานมไข่มุกนะครับ ให้มาหาเราได้นะครับ ที่บริษัทช่อลดาคอฟฟี่เนี่ยเราจำหน่ายเครื่องชงกาแฟนะครับ มีหลายรุ่นหลายขนาดที่เห็นอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยเป็นเครื่องชงกาแฟนะครับ มีทั้งประเทศอิตาลีจากสเปนนะจากเกาหลี ทางด้านนี้เป็นเครื่องบดเมล็ดกาแฟนะครับ มีตั้งแต่ตัวเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่นะครับ และทางด้านนี้ก็เป็นเครื่องปั่นสมูทตี้นะครับโอ้โหและยังมีนี่ครับ อุปกรณ์ทำขนม อันนี้เป็นโดนัทนะฮะลายดอกไม้ดูแม่พิมพ์ซะก่อน ลายดอกไม้นะครับ นี่มีหกช่องนะครับ เราสอนหมดครับมาที่บริษัทนะฮะทำกาแฟเป็นแล้วนะฮะสอนทำขนมด้วย สอนทำชานมชานมไข่มุกด้วยนะครับ หรือว่าท่านจะมาเรียนเฉพาะชงสูตรกาแฟอย่างเดียวก็ได้ เราก็สอนเหมือนกันนะครับ หรือท่านจะโทรมาปรึกษานะฮะว่ามีงบประมาณเท่านี้เปิดร้านกาแฟได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านไปดูวิธีการชงกาแฟอเมริกาโน่น้ำช่อดอกมะพร้าวจะเป็นยังไงไปดูกันเอาละครับเดี๋ยวผมจะมาชงกาแฟนะครับอเมริกาโน่น้ำช่อดอกมะพร้าวรสชาติจะเข้มหอมแล้วก็มีความหวานของน้ำช่อมะพร้าวด้วยนะฮะวิธีทำนะครับก็ง่ายมากขั้นตอนแรกนะครับก็นี่นะฮะ กาแฟสดนะครับที่บดแล้วก็คือตัวอาราบิก้า อาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับจะหอมมากนะครับไม่ได้ผสมอะไรเลยก็ใส่ ตักเป็นช็อตมาอย่างนี้นะครับกาแฟบดแล้วอันนี้คือหนึ่งช็อตหนึ่งช็อตใส่ลงไปหนึ่งช็อต ใช้ทั้งหมดสองช็อตนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช็อตนี่ ประมาณนี้นะครับนะฮะ ค่อยๆกดลงไป นะครับ นะเวลาสกัดกาแฟน้ำกาแฟจะได้ไหลออกมาแบบมีคุณภาพคือน้ำกาแฟจะได้กลั่นออกมาสกัดน้ำกาแฟได้เข้มข้นนะครับต้องมี tamper นิดนึง นะครับใส่ไปที่หัวเครื่อง ก่อนอื่นนะฮะก็จะมีการ warm นิดนึงนะฮะ เพื่อเป็นการปรับอุณหภูมิของหัวชงนะฮะให้ให้ได้ความร้อนก่อนนะครับ ก็เป็นการวอร์มน้ำนิดหนึ่งต่อไปเราก็จะต้องนำน้ำกาแฟลงมานะครับ อยู่ที่สองออนนะครับสองออนน้ำกาแฟสองออนนะครับ อ่ะ สองออน โอเค โอเค น้ำกาแฟสองออนนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมน้ำ ช่อดอกมะพร้าว หวานหอมชื่นใจนะฮะใช้ทั้งหมด แปดสิบมิลลิลิตร นะครับ อันนี้คือแก้วช็อตครั้งละ สี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ใส่ลงไปสองช็อตด้วยกันนะครับช็อตละ สี่สิบมิลลิลิตร นะรวมกันก็เป็น แปดสิบมิลลิลิตร นะครับ มา อืม อืม แล้วก็เพิ่มอีก สี่สิบมิลลิลิตร ก็เกือบเต็มช็อตนะฮะนี่ฮะ ใส่ลงไป อืมหอมมากเลยน้ำช่อดอกมะพร้าวนะฮะอ่ะน้ำแข็งมาใส่น้ำแข็งอ่ะหยุดก่อน และนี่คืออเมริกาโน่น้ำช่อดอกมะพร้าวนะครับเข้มหอมหวานมีครบทุกรสชาตินะครับที่ช่อระดาคอฟฟี่นะครับ แต่ถ้าท่านไม่อยากทำเอง จะหาซื้อดื่มก็ขอเชิญได้นะครับมาที่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่ตั้งอยู่ที่ถนนรังสิตนครนายกคลองสามอยู่หน้าหมู่บ้านพฤกษาวิลเลจซีนารีคลองสามนะฮะคลองสามรังสิตนครนายกปทุมธานีนะครับและที่นี่ยังจำหน่ายอุปกรณ์ทุกอย่างเครื่องชงกาแฟเครื่องบดเมล็ดกาแฟเมล็ดกาแฟแล้วก็แฟรนไชส์ด้วยพร้อมเปิดร้านกาแฟสดได้เลยสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ inbox เข้ามาถามได้ทางแฟนเพจนะครับของช่อระดาคอฟฟี่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทช่อลดาคอฟฟี่ จำหน่ายแฟรนไชส์กาแฟสด และเมล็ดกาแฟสด พร้อมอุปกรณ์ชากาแฟทุกชนิด ต้องการเปิดร้านกาแฟสดต้องช่อลดาคอฟฟี่ หอมเข้มโดนใจ สนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า สอง สี่ เจ็ด